นี่คือเข็มขัดพยุงหลังหรือเข็มขัดยกของหนักรุ่น Heavy Duty ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ ผ่านมาตรฐาน อย. และ ไอ เอส โอ จึงทำให้เข็มขัดของบริษัทเนี่ยได้รับความนิยมจากลูกค้าจำนวนมาก แนะนำว่าควรใส่ทุกครั้งเลยนะครับ เมื่อต้องยกของหนัก จะใส่ทำงานหรือใส่ขับรถเนี่ยก็ได้เลย ตัวเข็มขัดเนี่ยจะช่วยพยุงตัวด้านหลัง และกระดูกสันหลังของเราเอาไว้ทำให้ลดแรงกดที่กระดูกและกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการบาดเจ็บในการทำงานตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่ รวมไปถึงป้องกันไม่ให้ปวดหลังมากขึ้นด้วย และในท่านที่มีอาการปวดหลังอยู่แล้ว หรือกล้ามเนื้ออักเสบอยู่แล้ว ยิ่งต้องควรใส่ทุกครั้งเลยนะครับที่ต้องทำงานยกของ หรือแม้แต่จะยืนนานๆ เพราะว่าจะช่วยลดการเกิดกล้ามเนื้อหลังอักเสบได้ สายเอี้ยมเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตามลำตัวของแต่ละคน เพื่อไม่ให้เป็นการปวดไหล่เวลาใส่ ตัวเข็มขัดเนี่ยสามารถปรับกระชับได้สองชั้น ใส่แล้วเนี่ยจะไม่อึดอัดไม่รำคาญนะครับ เคลื่อนไหวได้คล่องตัว เส้นใยผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ยก็ระบายอากาศได้ดีมาก ใส่ได้หลายโอกาสเลย ทั้งทำงานยกของแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน ใส่ขับรถได้ไม่ร้อนไม่อบอ้าว และที่สำคัญนะครับ สามารถซักทำความสะอาดได้ด้วยครับ
รุ่นนี้มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S ไปจนถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยครับ
สามารถทักปรึกษาเรื่องไซส์ที่เหมาะสมกับแอดมินได้เลยครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ชมคลิปนี้ ราคาเข็มขัดปกติเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี เก็บตังค์ที่หน้าบ้านได้เลย ไม่บวกเงินเพิ่มครับอ้อแล้วสำหรับใครที่กลัวว่าซื้อไปแล้วจะใส่ไม่พอดี ทางเรามีการันตีให้ ถ้าลองแล้วใส่ไม่พอดี สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนไซส์ได้เลยครับ ทางเรายินดีดูแลหลังการขายให้ทุกท่านเลย